ครั้งหนึ่ง ในใจกลางเมืองอันพลุกพล่าน มีเกสต์เฮาส์เก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่รู้จักกันในชื่อบ้านสวน เป็นสถานที่ที่งดงามราวกับภาพวาด ด้วยสถาปัตยกรรมไม้แบบดั้งเดิม ล้อมรอบด้วยแมกไม้เขียวขจีและความเงียบสงบ อย่างไรก็ตาม ห้องสิบสามได้เก็บความลับอันเลวร้าย ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน บ้านสวนเป็นจุดแวะพักยอดนิยมสำหรับนักเดินทาง บรรยากาศสบายๆ และการต้อนรับแบบไทยแท้ ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก แต่ตามตำนานเล่าว่า ห้องสิบสามมักถูกสาปอยู่เสมอ ไม่มีใครรู้ที่มาที่แน่ชัดของคำสาป แต่คนในท้องถิ่น ต่างกระซิบเกี่ยวกับวิญญาณอาฆาต ที่สถิตอยู่ที่นั่นมาหลายศตวรรษ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยความรักที่น่าเศร้า นานมาแล้ว สาวสวยชื่อนวลได้เช็คอินที่ห้องสิบสามกับพงษ์คนรักของเธอ ความรักของพวกเขาช่างเร่าร้อน แต่โชคชะตามีแผนอื่น คู่แข่งที่ขี้อิจฉาวางยาพิษหัวใจของพงษ์ ทำให้เขาโกรธเกรี้ยวและไม่ไว้วางใจ คืนหนึ่ง ด้วยความอิจฉา พงษ์รัดคอนวลตายในห้องนั้นก่อนจะปลิดชีพตนเอง ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ห้องก็เต็มไปด้วยพลังอันชั่วร้าย แขกที่กล้าเข้าพักในห้องสิบสาม เล่าประสบการณ์น่าขนลุก ตั้งแต่เสียงกระซิบอันหนาวเหน็บในตอนกลางคืน ไปจนถึงการประจักษ์ผีที่ปลายเตียง บางคนอ้างว่าเห็นร่างผีของนวล ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและการทรยศหักหลัง ด้วยความสนใจจากตำนานนี้ กลุ่มเพื่อนจึงตัดสินใจพักค้างคืนในห้องสิบสาม เพื่อทดสอบคำสาปด้วยตนเอง พวกเขาหัวเราะกับนิทานที่เป็นเพียงความเชื่อโชคลาง และเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยของพวกเขา เมื่อตกกลางคืน พวกเขารวมตัวกันในห้อง จุดเทียนสองสามเล่ม และเล่นเกมไพ่ เสียงหัวเราะของพวกเขาก้องผ่านผนังไม้ แต่เมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน อุณหภูมิในห้องก็ลดลงอย่างเร็ว เทียนดับวูบวาบ ส่งผลให้ห้องมืดมิด ความตื่นตระหนกเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงร้องอันแผ่วเบา และโศกเศร้า และเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามามากขึ้น ในความมืดมิด พวกเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่อยู่รอบตัวพวกเขาทีละคน พวกเขารู้สึกว่านิ้วน้ำแข็งพันรอบคอ หายใจไม่ออก เสียงกรีดร้องของพวกเขาถูกปิดไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น และความหวาดกลัวก็กลืนกินพวกเขา ในวาระสุดท้าย พวกเขาเห็นการปรากฏตัวของนวล ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความปวดร้าวและเดือดดาล ในตอนเช้า ห้องสิบสามก็เงียบลงอีกครั้ง วิญญาณต้องสาปเข้ายึดดวงวิญญาณของผู้ที่กล้าเยาะเย้ยชะตากรรมอันน่าเศร้าของพวกเขา ตำนานห้องบ้านสวนสิบสาม เริ่มมืดมนยิ่งขึ้น เมื่อชาวเมืองกระซิบเรื่องราวของวิญญาณต้องคำสาป ที่เดินไปตามห้องโถงของเกสต์เฮาส์ เพื่อแสวงหาการแก้แค้นตลอดไป เกสต์เฮาส์โบราณแห่งนี้ ยังคงเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง ห้องอื่นๆของที่นี่ก็ต้อนรับนักเดินทางอย่างอบอุ่น แต่ห้องสิบสามยังคงถูกล็อกและปกคลุมไปด้วยความมืดมิด เป็นสิ่งเตือนใจอันน่าขนลุกว่า คำสาปบางคำไม่ควรถูกรบกวน และถูกซ่อนไว้ในส่วนลึกของประวัติศาสตร์ จนถึงทุกวันนี้ บ้านสวนยืนหยัดเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังที่ยั่งยืนของสิ่งเหนือธรรมชาติ สถานที่ที่คนเป็นและคนตายมาเกี่ยวพันกัน และห้องที่สิบสาม รอคอยอย่างอดทน เพื่อให้เหยื่อรายต่อไปก้าวข้ามธรณีประตู กล้าทดสอบคำสาปบ้านสวนด้วยตัวเองหรือยัง